ยันมาครับยันมา วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ ขนาด ห้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ คันนี้ส่ง FC ทางลำปางนะครับอ่าหลังจากรอรถมาหลายวันนะครับอ่ารถ FC ลำปางก็ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ก็เก็บสีใบมีดนะครับอ่าเช็ครวมๆนะครับ เก็บสีรอบล่างให้แล้วนะครับ ก็จะส่ง FC ทางลำปางนะครับอ่า FC ทางลำปางเลือกผานพวนนะครับ ยี่ห้อยันมาแล้วก็โรตารี่ยี่ห้อตาช้างนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางลำปางนะครับ รถสวยๆก็ขึ้นรถบรรทุกจัดส่งแล้วนะครับ รอรับรถสวยที่บ้านเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ <laughs> เซลล์อ้วนขายของดีมากๆเลยนะครับ FC เข้ามาเยอะเลยนะครับ อุดหนุนโรตารี่นะครับอ่าหนึ่งตัวนะครับ อุดหนุนรถแทรกเตอร์อีก สองคันนะครับ แล้วก็มี FC เข้ามาคุยกับเซลล์อ้วนอีกอ่าซึ่ง สี่ห้า ท่านนะครับ ก็อ่าสั่งให้เซลล์อ้วนจัดหารถสวยๆมาให้นะครับ ก็ได้เลยนะครับอ่ารถที่มีอยู่ในร้านอาจจะไม่ตรงสเปคนะครับ อาจจะไม่ใช่รุ่นที่ลูกค้าต้องการนะครับอ่าสั่งจอง <laughs> สั่งให้จัดหาได้นะครับ ใครจะซื้อนะครับ สั่งให้จัดหาได้นะครับ อยากได้รุ่นไหนแจ้งเซลล์อ้วนไว้นะครับเดี๋ยวจัดหาเข้ามาให้นะครับ ใครจะขายนะครับ อยากขายรุ่นไหนนะครับ ถ้ารถยังสภาพดีนะครับ ก็มาอ่าแจ้งจะขายนะครับ มาฝากขายมาอ่าติดต่อซื้อขายได้นะครับอ่าก็ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับอ่าเราก็อ่ามีทั้งซื้อเข้าและก็ขายออกนะครับ ใครจะซื้อนะครับ ก็โทรหาเราได้นะครับ ใครจะขายนะครับ ก็โทรหาเราได้นะครับ เซลล์อ้วนยินดีรับสายนะครับ จะขายก็ซื้อ จะซื้อก็ขายนะครับอ่ามีรถแทรกเตอร์สวยๆนะครับอ่าราคามาตรฐานนะครับ สภาพดีนะครับ มีให้เลือกเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ยันมาเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับคูโบต้าอ่าคูโบต้านะครับ ดาวที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ <laughs> นึกโปรโมชั่นอยู่นะครับ พูดไปคิดอยู่นะครับเอ่อเซลล์อ้วนเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับ ตั้งแต่ขายรถมานี่แหละครับ ก็เริ่มพูดเก่งนะครับอ่าพูดเก่งครับ พูดได้นิดหน่อยนะครับ หัวเราะได้เยอะนะครับ ก็อ่าก็อ่ะก็ดีนะครับ จากคนที่พูดน้อยๆนะครับ จากคนที่ไม่ค่อยพูดนะครับอ่าอยากขายรถนะครับ ก็หัดพูดนะครับ หัดพูด หัดทำคลิปนะครับ ก็ <laughs> หัดพูดหัดทำคลิปนะครับ ก็อ่ามี FC นะครับ หลายคนก็ติดตามนะครับ บอกเซลล์อ้วนนะพูดไม่ค่อยเก่งแต่หัวเราะเก่งนะครับ ชอบฟังเซลล์อ้วนนะครับ ไม่ได้อยากซื้อรถนะครับ แต่ฟังแล้วคลายเครียดดีอ่ะไม่เป็นไรนะครับ คลายเครียดดีก็ <laughs> ฟังได้นะครับ <laughs> มีความสุขด้วยกันนะครับอ่าวันหนึ่งเดี๋ยวก็มาซื้อรถให้เซลล์อ้วนเองนะครับ <laughs> ฟังฟังตลกเสี่ยอ้วนมาหลายปี ปีนี้ก็มาซื้อรถให้เสี่ยอ้วน ก็มีหลายท่านนะครับอ่าฟังไว้นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ฟังไว้อ่าเขาเรียกว่าฟังไว้เพื่ออ่า อ่าเพื่อแบบคลายเครียดนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้อรถให้เสี่ยอ้วนนะครับ แต่ว่าฟังไปฟังมานะครับอ่าในอ่ามีวันนึงอยากได้รถนะครับ ก็มาอุดหนุนกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC นะครับ <laughs> ขอบคุณลูกค้านะครับ บางท่านก็ดูคลิปเสี่ยอ้วนมา สองสาม ปีนะครับ ก็มาอุดหนุนนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ FC ของเสี่ยอ้วนนะครับ เกือบ หกหมื่น คนนะครับ ก็อ่าก็หลายท่านก็มาอุดหนุนนะครับ หลายท่านไม่ได้ดูเฉยๆนะครับ ก็เข้าใจนะครับ <laughs> หลายท่านก็ดูเฉยๆประกอบการตัดสินใจอ่าก็เข้าใจนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาอุดหนุนนะครับ รถสวยๆรอ FC รอลูกค้าเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหลือรถไม่เยอะมากนะครับ เหลือยันมาประมาณ สิบ กว่าคันนะครับ ที่ยังไม่ได้จองนะครับอ่ามีคูโบต้าอีกประมาณเกือบ ยี่สิบ คันนะครับ ประมาณอ่าก็อ่าก็ยังจะมีเข้ามาอีกนะครับ เข้ามาอีกก็ประมาณไม่กี่วันนะครับอ่าประมาณวันอ่า วันอาทิตย์วันจันทร์นี้ก็จะมีคูโบต้าเข้ามานะครับ ส่วนยันมาก็อีกสักพักนึงนะครับอ่าแต่ราคานะครับ ราคาอาจจะปรับขึ้นนะครับ อาจจะปรับขึ้น ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แล้วแต่สภาพรถนะครับ แต่ว่ามันเป็นช่วงฤดูขายนะครับ สินค้าก็จะเริ่มขาดขาดร้านนะครับ แต่ว่าก็พยายามทำราคาให้เหมือนเดิมนะครับ อย่างรัก FC นะครับ ขายแพงกว่า FC ไม่ซื้อเหมือนเดิม <laughs> ช่วงนี้ลูกค้ากำลังเข้าเยอะนะครับ FC มาเยอะเราก็พยายามทำราคาให้ถูกที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ทำราคาให้ถูกที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ไม่ ไม่อยากให้ลูกค้ามองว่าแพงนะครับ ลูกค้ามองว่าแพงลูกค้าไม่มาซื้อ เสี่ยอ้วนก็ไม่ได้ขาย <laughs> ก็ต้องขายให้ถูกไว้ก่อนนะครับอ่ะสนใจรุ่นไหนนะครับ ถามกันเข้ามานะครับ สนใจรุ่นไหนถามกันเข้ามานะครับอ่าสามสิบสองแรงก็มีนะครับ บางทีผมถ่ายอ่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เดินผ่านไปผ่านมาไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับสามสิบสองแรงตัวเปล่านะครับ ยังไม่ได้ใส่ด้านหน้าครับ มีสองคันนะครับอ่าเป็นตัวเปล่าๆนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ใส่อุปกรณ์ผ่านหน้าผ่านหลังให้ก็ได้นะครับ อยากได้ตัวเปล่าๆก็ซื้อได้ครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ อ่าเอาไปอ่าลากก้อนยางไปลากขี้ยาง เอาไปอ่าปั่นลอตเตอรี่ครับ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใส่ด้านหน้าก็ได้ครับ ซื้อไป สองแสนห้าหมื่น คุ้มเลยนะครับ เป็นตัว สามสิบสอง แรงนะครับ อ่าหรือไม่ก็อยากได้รุ่นไหนก็ถามหาได้นะครับ ยันมาก็ช่วงนี้ก็จัดโปรนะครับ คือสินค้าที่เข้ามาได้พักนึงแล้วนะครับ ได้พักหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อนๆเขาซื้อไปก่อนแล้ว จะเหลือคันสภาพที่ด้อยลงมานะครับ สภาพกลางๆนะครับ เสี่ยอ้วนก็ปรับราคาลงให้ สามแสนสามหมื่น ถึง สามแสนห้าหมื่น นะครับอ่าแต่ว่าลูกค้าจะได้รถเกรดดี รถสวยๆนะครับ ก็เลือกที่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่น นะครับอ่า สี่แสน ต้นๆนะครับ ก็จะได้รถเกรดดี รถสวยขึ้นมานะครับอ่าอยากได้คันไหนก็ทักทายเข้ามานะครับ ถามกันเข้ามานะครับอ่าอ่า วาย เอ็ม นะครับ วาย เอ็ม ยังเหลืออยู่อ่าสามคันนะครับ วาย เอ็ม ยังเหลือสามคันนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาท เหลือสามคันนะครับอ่าตัวอ่า อี เอฟ ก็เหลืออยู่สิบกว่าคันนะครับอยากได้ตัวไหนถามเข้ามานะครับ วันนี้ก็ถ่ายคลิปประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ FC ทางลำปางนะครับ ที่อุดหนุนรถสวยๆจากเซลอ้วนนะครับ ขอบคุณ FC อ่าวันนี้ที่เข้ามานะครับจากชัยภูมินะครับ จากหนองบัวลำพูนะครับ จากอุดรนะครับ ก็ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ <laughs> เราเราจะมีเงินไปด้วยกัน <laughs> อ่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่รับชมนะครับ มีความสุขกับการทำงานนะครับ มีความสุขกับหน้าที่การงานนะครับ อยากได้สิ่งไหนให้ได้สิ่งนั้นนะครับ มีเงินมีทองเยอะๆเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ